สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านสจวต แอดเวน มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันความพร้อมในวันนี้ นักบุญเสี่ยงที่จะกลายเป็นทีมแรกที่แพ้ตลอด สี่ เกมแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่ สาม โดยก่อนหน้านี้คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม กุนซือรัสเซลมาตินจะได้เบนเบเรตันดิอาสเป็นตัวเลือกแม้ว่าจะถูกถอดออกหลังจาก สามสิบสี่ นาที ในการลงเล่นให้ชิลีพบโบลิเวียเมื่อวันอังคาร ในรายของ คามันดินซูเลมานาและเกวินบาซูนูยังคงชวดเหมือนเดิม เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ผีแดงแพ้ สอง จาก สาม เกมแรกของฤดูกาลในลีกเป็นครั้งที่ สอง ภายใต้การคุมทัพของเอริก เทนฮากซึ่งเป็นตัวเลขเท่ากับที่เกิดขึ้นรวมกันจาก ยี่สิบเก้า ฤดูกาลก่อนหน้านี้ของพวกเขา เทนฮากเปิดเผยว่ารัสมุสฮอยลุนและลุคชอมีการฟื้นตัวที่ดีแต่ยังไม่พร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ มานูเอล อูกาเต้มีลุ้นประเดิมเกมแรก หลังลงเล่นให้อุรุกวัยไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์สำหรับวิกตอร์ลินเดเลฟ ไทเรลมาลาเซีย เลนี่โยโร และเมสันเมาส์ยังคงชวดเหมือนเดิม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เซาแธมป์ตันจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีมโดยอารอน แรมเดน เทเลอร์ ฮาวูด เบลลิส ยานเบดนาเรก แจ็ค สตีเฟน ยูกินาเรซูกาวาระ มาเตอุส เฟร์นันเดส ฟลินดาว วิลสมอนโบน ไควอลเกอร์ ปีเตอร์ เบน เบเรตัน ดิอาส คาเมรอน อาเชอร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยองเดร โอนาน่า นุสแซ มาสราอุย มัตไทเดลิก ลีซานโดร มาติเนส ดิเอโก ดาโล กาเซมิโร คอบบี้ เมนู อามัด ดิยาโล บรูโน่ แฟร์นัน มาร์คัส แรดฟอร์ด โจชัว เซิร์กเซ่ ทัศนะของคู่นี้ แมนยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่ถูกวิจารณ์หนักเนื่อง ด้วยผลการแข่งขัน ที่ไม่ดีแถมทรงบอลก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไรแต่เกมนี้พวกเขายังถือว่าเหนือกว่าเซาแธมป์ตันเยอะเจ้าถิ่นดูจะยังปรับตัวไม่ได้เลยตั้งแต่เลื่อนชั้นกลับมายังลีกสูงสุดเชื่อว่านัดนี้เป็นโอกาสดีสำหรับทีมเยือนที่จะคืนฟอร์มเก็บชัยได้แต่ก็ยังแอบหวั่นว่าจะออกไปทางเสมอ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, feel the